ขณะนี้ต้องติดตามสถานการณ์น้ำตอนบนจากระดับน้ำในแม่น้ำยมที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นค่ะน้ำที่ท่วมในจังหวัดสุโขทัยซึ่งยังคงระบายผ่านลงมาที่พิษณุโลกรวมทั้งปัจจัยสภาพอากาศจากพายุเตี้ยนหมู่ล่าสุดโครงการชลประทานพิษณุโลกแจ้งเตือนประชาชนริมแม่น้ำยมและคลองเมมคลองบางแก้วในเขตอำเภอพรหมพิรามและอำเภอบางระกำเตรียมรับน้ำล้นตลิ่งที่อาจเกิดขึ้น ขณะที่ชาวบ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเคลื่อนย้ายทรัพย์สินเตรียมรับน้ำจากจังหวัดตอนบนรวมถึงฝนที่จะตกลงมาเพิ่มตามคำเตือนจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ขณะที่ชาวนาตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ออกหาปลาหารายได้เสริมค่ะหลังจากที่ต้องหยุดทำนาเพราะว่าน้ำไหลเข้ามาท่วม ขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 20 จังหวัดที่จะมีฝนตกหนักในวันนี้ขณะนี้ลำเชียงไกรในพื้นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้มีน้ำท่วมในตำบลเมืองปราสาททั้งถนนเชื่อมต่อระหว่างตำบลและพื้นที่ทางการเกษตรและก็ต้องจับตาพื้นที่ฝนตกหนักโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญค่ะ